มาตัดอ้อย ไปดูลูกน้อง เจ้าไรเฟิล หลับสบาย หลับสบายแล้ว หลับสบายเลย นอนหลับปุ้ยลมเย็นๆป่าอ้อย นู่นบ่าวติง บ่าวติงอยู่นู่น ไรเฟิลอยู่นี่ ตื่นแล้วลูก ฮะ หลับสบายเลย โอ้ย เดี๋ยวขี้เกียจ เดี๋ยวขี้เกียจ นอนสบายเลย นอนต่อ นอนต่อ ไม่สนใจเว้ย ขอนอนต่อกำลังเย็นสบาย ไปแล้วครับ